สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นะครับ นี้สภาวะหุ้นไทยนะครับ แนวโน้มดัชนีเช้าแกว่งตัว sideway รอตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ โค้งสุดท้ายแจ้งงบบจนะครับ ก็เงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ไปดูนะครับเซตตอนนี้ติดลบอยู่ 1.64 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,370.26 จุดนะครับ ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ถึง sideway เล็กน้อย ถึง sideway down เล็กน้อยนะครับ ราคาของเซ็ตนะครับ MAI ก็ลบอยู่ 0.07 นะครับ 0.00 นะครับ 0.09 จุดนะครับ อยู่ที่ 386.07 จุดนะครับ ราคา sideway ลงมาเล็กน้อยนะครับ ยังคงไล่ระดับราคานะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาจะลงไปแต่อย่าลงแรงนะครับ ราคาของทองคำนะครับเห็นว่าจะ side ย่อตัวนะครับ sideway แต่ว่าราคายังคงสูงอยู่นะครับ และมีโอกาสที่จะพุ่งแรงขึ้นไป ทองคำก็จะมีเป้านะครับ เราจะมีเป้าอยู่ที่ประมาณสัก 2,700 นะครับ ตอนนี้ราคากำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 2,355.60 ไทยออนต่อดอลลาร์นะครับ หรือดอลลาร์ต่อไทยออนนะครับ ส่วนค่าน้ำมันย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่Brent spot อยู่ที่ 82.50 นะครับ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ WTI ก็อยู่ที่ 77.75 บาร์เรลต่อดอลลาร์ ราคาน้ำมันยังคง sideway down เล็กน้อยนะครับ ส่วนมาที่ค่าเงินนะครับ ดูเหมือนว่าจะ อ่อนค่าขึ้นมานะครับที่ 36.78 ดอลลาร์ต่อบาทนะครับ แล้วก็เงินเยนอยู่ที่ 155.87 ดอลลาร์ต่อเยนนะครับ ราคาก็ยังคง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ วันนี้เราจะไปเก็งกำไรจากนะครับ Most Active Volume ก็คือนักลงทุนนั้น นิยมเข้าตัวใดตัวหนึ่ง ก็คือเข้าตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ราคาบวกขึ้นมามากที่สุด แล้วก็มี volume เข้ามามากที่สุด วันนี้ให้เป็นนะครับ WHA นะครับ ตัวนี้มันจะบ่งบอกเราได้ดีที่สุดว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรนะครับ โดยการยึด ดู คนนิยมเข้า volume ที่ ตัว WHA มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ราคา WHA ก็เลยบวกขึ้นไปถึง 0.25 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 5.30 บาท สามารถทำไมราคาถึงพุ่งไปครับโบสจอปรับราคาเป้าหมายไตรมาสหนึ่งขึ้นนะครับ ไตรมาสหนึ่งขึ้น เพราะว่าดูเหมือนว่ากำไรกำลังจะมานะครับ เห็นได้จากนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 6.61% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 12.29%และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 3.92%จังหวะบวกขึ้นมาก็คือราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน แต่ตอนนี้ PE เพียง 17 เท่านะครับ มี yield อยู่ 3.64 มี earning per share ที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์นะครับ ไปดูกราฟของ WHA นะครับ ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วพุ่งแรงขึ้นไป เปิดกระโดดขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ราคาก็คือเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว เพราะว่า ผลการดำเนินงาน S45 ออกมาไตรมาสที่ 1 นั้นงดงามนะครับ มาดูจังหวะของเขานะครับว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา แล้วก็ดูเหมือนว่าราคาพุ่งไปแรงและขายทำกำไรเรียบร้อยที่ราคา สูงสุดของวันนี้ก็คือ 5.40 บาท 5.40 สตางค์นะครับ ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่นะครับ ราคายังคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยนแกน linear regression จากตอนนี้ sideway down นะครับ ตอนนี้คือเขา sideway down ให้เขาเปลี่ยนแกนเป็น sideway up ถ้าเกิดเขายังคง sideway หรือราคา ยืนเหนือเส้น2รายวันไปอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เขาจะเปลี่ยนแกน linear regression จาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่าเขาเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว ราคายังคงจะมีโอกาส sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาจะเกาะกลุ่มและ sideway ไปด้านข้าง เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้านะครับ volume เป็นเข้าแท่งเทียนเขียวนะครับ แล้วก็ RSI MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้แตะที่ overbought นะครับคือ 73 นะครับ OBV ก็ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ จาก indicator ทุกตัวบ่งบอกว่าราคาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับ WHA นะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสกำลังทำกำไรเริ่มเข้ามานะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าท่านซื้อที่ราคา 5.30 ก็อาจจะเป็นจุดที่สูงไปแล้ว แต่ว่า โอกาสที่เขาจะย่อลงมาแล้ว sideway ไปด้านข้างนั้นยังคงอีกเยอะนะครับ ราคา WHA จะเปลี่ยนแนวนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ราคา 5.30 ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่แพงเกินไปนะครับ ก็จังหวะก็จะ sideway ราคาจะอยู่ที่ระหว่างเส้นต่ำสุดก็คือ ราคา 5.14 หรือ 5.24 ขึ้นไปถึงราคาใกล้ๆ 5.40 นะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ยืนยันด้วยราคาหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ยังมีโอกาสทำกำไรต่อไปสำหรับ WHA นะครับ ก็ยืนยันถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าทำกำไรยังไงก็ไปดูผลการดำเนินงาน F45 ของเขานะครับ ว่าไตรมาสที่ 1 นั้นเขาได้มา พุ่งขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ผิดกลับจากบวกเป็นลบนะครับจากลบเป็นบวกนะครับและราคาเป้าหมายที่ 6.30 นะครับสำหรับ King Ford นะครับ ก็ไตรมาสที่ 1 ทะยานขึ้นกว่า 60% กำไรไตรมาสที่ 1 ของ Q1 นะครับ ก็ถือว่า แน่นอนว่า WHA ต้องเป็นที่น่าสนใจในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับใครซื้อที่ราคาต่ำเอาไว้ก็ ถืออดทนถือต่อไปเก็งกำไรต่อไป มาที่ตัวที่2นะครับมี volume เข้ามาเป็นอันดับ 2 ที่ 84.91 million นะครับตัว WHA มี volume เข้ามา 99.75 million นะครับ ตัวนี้ XPG ดูเหมือนว่าราคาย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับที่ 0.01 นะครับก็ สืบสาเหตุมาจาก เงินดิจิทัลนะครับก็ยังไม่ได้ก็จะเป็นที่กล่าวขานกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยว XPG นี่เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำตกลงโปรแกรมใหม่จะเข้ามาแทนเป๋าตังหรือไม่ทำหรือจะทำอะไรยังไงแต่ว่าอย่างน้อยนะครับโอกาสก็มาถึง XPG แล้วนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 8.77% แม้ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 5.34% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา 5.98% นะครับ PE 126 เท่า ไม่มี yield นะครับมี earning per share ที่ 0.01 ก็คือค่าเก่าแล้วนะครับแล้วก็ DPS ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้รับทำเงินดิจิตอลก็จะได้ค่าตงค่านู่นค่านี่แล้วก็ มีเขาเรียกอะไรมีการ ได้จับเงินจับทองราคาเงินระดับ 500,000 600,000 ล้านก็จะได้ผ่านตัว XPG ก็ประมาณก็จะได้ค่าตงสัก 10,000 20,000 ล้านนะครับถ้าเราก็จากที่เขาคุยกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปว่า XPG จะได้จับจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปดูกราฟกันนะครับ ก็จากข่าวว่าจะได้จับไม่ได้จับเงินจะได้ทำหรือไม่ได้ทำ ก็ปรากฏว่าราคาของเขาก็ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เราดูจากโมเมนตัมแล้วนะครับก็คือว่าจังหวะเมื่อราคาสูงสุดนะครับกลับมาต่ำสุดแล้วขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดทีนี้เมื่อต่ำสุดเสร็จก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะ take profit แล้วตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น2และวันด้วยนะครับ ยืนเหนือราคา 1.21 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.23 ก็รับที่ 1.23 แล้วก็เก็งกำไรขึ้นไปที่4 บาทไอ้ 1.46 นะครับ 1.46 บาท ราคาก็จะทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็ เราก็เห็นช่วงจังหวะของเขาแล้วนะครับคือ สูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เพราะนั้นเป็นโมเมนตัมเป็นช่วงทำกำไรนะครับช่วงนี้ แต่ว่าแม้ว่า volume จะเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เป็น volume ขายเพราะว่าเซ็ตย่อตัวนั่นเองนะครับ อย่างที่เราอธิบายไปหลายครั้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับเซ็ตนะครับถ้าเซ็ตย่อลงมาแน่นอน volume มันต้องออก เมื่อ volume ออกก็เป็น volume ขายเซ็ตส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่านะครับ indicator นะครับต้องชี้ชัดบอกเราไว้ว่าเป็นจังหวะขาขึ้นก็คือดู MACD RSI sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ไปด้านข้างเช่นเดียวกัน บ่งบอกว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป โอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั้นมีโอกาสนะครับ จุดสูงสุดก็กรอบของกรอบก็คือ 1.46 นะครับ ตอนนี้ราคารองรับที่ 1.24 23 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ท่านก็เก็งกำไรล่วงหน้าได้ทันที วางกลยุทธ์ให้ถูกต้องนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 VGI นะครับ วันนี้มี volume เข้าไปตั้ง 55.03 million นะครับ แต่ราคาย่อลงมาที่ 0.01 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.65 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไปลบนะครับ 3 เดือนลบนะครับ ลบไป 1.220% นะครับ 1 เดือนไม่บวกไม่ลบนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบต่อ 6.07%นะครับ PE ไม่มีแต่ว่ามี yield ที่ 4.82 แล้วก็มี earning per share ที่ 0 ติดลบ 0.32 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ เพราะฉะนั้น VGI แน่นอนว่าเป็นแนวโน้ม sideway ถึง sideway down นะครับ เพราะราคาหุ้นนั้นก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า ราคากำลังย่อตัวถึง sideway down นะครับ เห็นไหมครับก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว จากจุดสูงสุดลงมาต่ำสุด จากจุดต่ำสุดขึ้นไปจุดสูงสุด และจากจุดสูงสุดถัดไปจะเป็นโมตัมของการลงมาถึงจุดต่ำสุด แต่ว่าถ้าเขาลงมาอย่าทำ new low ถ้า new low ถ้าเกิด new low ตามทฤษฎีดาวบอกว่าถ้ามี new low จะเกิด new low ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเขาลงมาเจอ new low ก็จะขึ้นไปแล้วก็ต่ำลงมา เป็นวัฏจักรหรือเป็นโมเมนตัมที่จะบอกว่าราคาจะต่ำลงไปเรื่อยๆสำหรับ VGI นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ต่ำอยู่ที่ราคารับที่ 1.64 นะครับ ถ้าเรามองตรงนี้เราก็จะเห็นว่าราคาจะลงมาที่ 1.27 นะครับ เพราะอะไรครับ MACD ชี้ลง RSI sideway ไปด้านข้างถึง sideway down เพราะว่า OBV sideway down แม้ว่ามี volume ซื้อเข้ามา แต่นิดหน่อยเป็นสีเขียว 55.04 million นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็รอรับด้านล่างนะครับ รอรับที่ 1.20 หรือ 1.27 เพราะว่าพอ 1.207 20 เสร็จมันจะวิ่งขึ้นไปที่ 1.68 หรือ 1.82 นะครับ เป็นโมเมนตัมสลับขาขึ้นนะครับ อันนี้คือ การตีความวัฏจักรของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคา มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ แต่ต้องเป็นจังหวะต่ำแล้วก็สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำส่วนจะออกเอี่ยว 41 หรือออก 6 4 เอี่ยวหรือเปล่า อันนี้ก็ไปลองพิจารณาดูแล้วแต่ท่านนักทุนจะ ไปพิจารณาดูนะครับ เรา ก็มาเล่าให้ท่านฟังไปเล่นๆแต่ว่า ก็เป็น ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ บอกว่าถ้ามันขึ้นเสร็จ มันต้องย่อตัวลงมาต่ำ ไม่เชื่อก็รอดูต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ JAS นะครับ JAS มี volume เข้าไป 53.86 million นะครับ ตัวที่ 4 ราคาบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 3.28 บาท PE นะครับ 1.38 เท่า U อยู่ที่ 18.87 นะครับ EPS ที่บวก 2.31 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้ก็รอประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 แล้วก็ดูการจะปันผลนะครับ ยังไงต้องมีการปันผลแน่นอน เพราะว่าแจ๊สมีข่าวว่าขอซื้อหุ้นคืน ในราคา 5 บาท แล้วก็ราคาก็ พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแจ๊สมีโอกาสที่จะไปที่ 4 บาท 4 บาทแค่ปากซอยนะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคายังคงย่อและ sideway ขึ้นมาก็ตามนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของแจ๊สนะครับ จังหวะจะ sideway ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือ 3.51 นะครับ ราคาแนวรับตอนนี้อยู่ที่ 3.24 นะครับ volume ไม่เข้านะครับ volume สีแดง อยู่ที่ 58 MACD sideway ด้านข้าง RSI ชี้ขึ้นจะชน overbought OBV sideway ถึง sideway up จังหวะราคาบอกว่าเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเก็งกำไรได้ในระยะสั้นของแจ๊สนะครับ โอกาสจะไปที่ 4 บาทนั้นมีสูงนะครับ เพราะว่าราคา linear regression ขึ้นไปชนที่ 4 บาทเรียบร้อย นั้นรอจังหวะโอกาส sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ ราคาจะไปที่ 4 บาทนะครับ อันนี้ท่านทุนก็ต้อง ลองจับตาดูว่า มันจะไปที่ 4 บาทจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราเคยบอกตั้งแต่ราคามัน 2 บาทกว่าๆหรือ 1 บาทกว่าๆเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วว่า 3 บาทแค่ปากซอย ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราก็ได้นะครับว่า เราบอกว่า 3 บาทแค่ปากซอยสำหรับแจ๊ส พอราคาตอนนี้มันคือ 3 บาทกว่า หลังจากที่ประกาศซื้อหุ้นคืน จังหวะของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องดูภาพใหญ่ๆโดยรวมว่า ราคาจะไปที่เท่าไหร่ และจะมีโอกาสอะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้เขามีเงินสดในมือเยอะแยะ ถ้าเขาไม่มีปัญญาไปลงทุนเพื่อทำเงินจากอื่นมา เขาก็ต้องมีปัญญาในการซื้อหุ้นคืนเท่านั้นเอง ก็เรียนให้ท่านพิจารณาง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็ดูกันตรงๆง่ายๆเช่นนี้นะครับ ก็ได้ไม่ได้หรือได้หรือไม่ได้หรือยังไงก็ ต้องพิจารณาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ทำกำไรกันง่ายๆ ถ้าเกิดท่านทนซื้อไว้ตั้งแต่ราคามันย่อลงไปที่ 1 บาทกว่าๆ 1.90 นะครับ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นมา 3 บาทกว่าๆแล้ว แล้วเราก็บอกจะไป 4 บาท ท่านก็รอดูแล้วกันว่าจะไป 4 บาทหรือเปล่า ถัดมาตัวที่ 5 ตัวที่ 4สำหรับวันนี้ ตัวที่ 5 แล้วนะครับ เพราะว่า มันสลับที่ JAS ขึ้นมา JAS ขึ้นมาเหนือ VGI VGI เราก็เล่าไปแล้วนะครับ ทีนี้มาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ True นะครับ True วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.05 นะครับ มีเป้าหมายเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ True ก็เริ่มมีเป้าหมายนะครับที่ 11-12 บาท ราคา True จะมีโอกาสวิ่งขึ้นไป เพราะว่าหลังจากที่บวกกับ DTAC เข้าไปแล้วนะครับ มีการ Inspector มีการตรวจสอบบัญชีโดย ทีมงานของ DTAC นะครับ ก็ ทีนี้ก็ราคาของ True ก็จะเกิดมีกำไรนะครับ เดิมที True ไม่มีการปันผลนะครับ แต่ว่า DTAC นั้นเขามีปันผลทุกปีทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมี DTAC เข้าไปก็จะต้องมีการปันผลให้กับนักลงทุนนะครับ PE เดิม มันยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีการประกาศ XD ก็ต้องรอ ดูจังหวะถัดไปนะครับว่า ไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 เป็นอย่างไรก็ประกาศ XD ออกมาก็จะปรับ PE ปรับ yield ปรับ earning per share ตอนนี้ earning per share อยู่ที่ 0.02 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 34% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 6%นะครับ แนวโน้มข่าวดีของตัวนี้ก็คือ Data Center โดย Microsoft นะครับประกาศออกมาว่าจะใช้ไทยลงทุนที่ไทยแน่นอน เพราะฉะนั้น เมื่อมี Data Center เพิ่มเข้ามาการกระจายสัญญาณการเดินทางของคลื่นที่ True มีและ AIS มีก็ จะทำให้เป็นผลดีต่อ การกระจายคลื่นหรือกระจาย Data ของ Data Center นะครับ ก็ทำให้ คลื่นที่มีอยู่แล้ว มีคุณประโยชน์ มีคุณค่ามีราคาเพิ่มขึ้นมานั่นเอง ก็ True ก็จะทำกำไรจากตรงนี้ไป เพราะฉะนั้น True กับ Advance ได้ผลประโยชน์จาก Data Center ที่ Microsoft จะลงทุนนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็เป็นหุ้นที่มีโอกาสจะทำกำไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาของ True ก็เลยดูเหมือนว่าค่อยๆ บวกขึ้นมานะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.05 สตางค์ อยู่ที่ 8.65 บาทนะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับว่าเป็นจังหวะอะไร sideway ขึ้นไปนะครับ ก็แน่นอนว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นและค่อยๆทำกำไรขึ้นไป เป้าบอกแล้วนะครับว่าอยู่ที่ 11-12 บาทนะครับ ตรงนี้สูงสุดตรงนี้มาต่ำสุดตรงนี้ ต่ำสุดตรงนี้ก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ และแถมนะครับเปิดกระโดดตรงนี้ด้วยนะครับ เปิดกระโดดเหมือนตัว แรกของที่เราดูวันนี้นะครับ ก็คือตัว อะไรครับ ตัว ที่เราดูนี้ก็คือ WHA นะครับ เมื่อไหร่ที่ WHA พุ่งสูงแบบนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อ คือสไตล์มันคล้ายๆกันกับที่พุ่งแรงขึ้นมาแล้วราคาจะ sideway ไปทางข้างนะครับ หลังจากที่เขาพุ่งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนกันกับ WHA WHA ก็จะ sideway ไปทางข้าง เพื่อรอกรอบ linear regression ใน side wave ขึ้นไปก่อน และทีนี้พอกรอบขยายขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ราคามันก็จะปิดกรอบ มันก็จะสามารถขยับขึ้นไปด้านบนได้อีก เพราะนั้นราคาของ True จะค่อยๆขึ้นไปที่ 9 บาท 8 บาทนะครับ เดิมราคา True มาจากกี่บาทครับดูครับ 3 บาท 4 บาท 5 บาท ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมา 7 บาท 8 บาท ทำกำไรแบบนี้ท่านคิดว่าจะมีการปันผลกี่บาทดีครับ SCBX เป็นตัวนำในการปันผล 7 บาท 84 สตางค์ ของธุรกิจแบงค์นะครับ พอ SCB ประกาศ 7 บาทปุ๊บ KBank ก็ประกาศ 6 บาท ตัว VPL ก็ประกาศ 5 บาท อะไรหลาย ๆ อย่างก็ประกาศตามกันมา เพื่อ ประกาศปันผลเยอะขึ้นมากะเลย 5 บาท เพราะว่า ถ้าต่ำกว่านั้นนะมันทำไม่ได้ มันทำกำไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาจากตรงนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า AIS ปันผลเยอะแยะ แล้ว True รวมกับ DTAC ไม่เคยไม่ปันผลเลยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เขาก็ไม่ซื้อ True กันนะครับ ก็จะซื้อทำไมก็ได้เมื่อ ไม่มีปันผล ไม่มีกำไร หุ้นไม่มีกำไรก็อย่าซื้อนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ซื้อดีกว่า ก็ถ้าเป็นแบบนี้ เขาก็ต้องทำตามใจนักลงทุน เพราะนักลงทุนให้ความสำคัญที่ปันผลนะครับ เพราะนั้นก็ต้องกลับมาทำกำไร ก็ต้องทำกำไรแล้วก็ประกาศผลกำไร แล้วก็ต้องประกาศ XD ประกาศการปันผลให้เยอะ เพราะฉะนั้นโอกาส True จะมีการปันผลราคา 10 บาทนี่ก็ใกล้ๆจะกลับเข้ามานะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ เราวิเคราะห์ตรงๆไปตรงมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น ท่านถ้ามีทุนก็เก็งกำไรไว้ได้เลยนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ถ้าท่านชื่นชอบกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ข่าวต่างๆ เราต้องเสพบ้างนะครับ แต่เสพเสร็จเราต้องฟังหูไว้หู แล้วก็ดูเหตุผลจริง ๆ ของเขาของหุ้นแต่ละหุ้นเนี่ยแต่ละตัวว่า ทำไมมันถึงต้องขึ้นทำไมมันถึงจะไม่ขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น และมันจะต้องเก็งกำไรอย่างไรให้ได้ประโยชน์ที่สุดสูงสุดนั่นเองนะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ด้วยราคาเพียง 35 บาทนะครับสำหรับสมาชิกของ Channel นี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.